สวัสดีครับเป็น PGaber นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาสอนแกะและประกอบรูบิก Megaminx ครับ ก็อย่างแรกเนี่ย คุณก็ไปเล่นรูบิก Megaminx ให้เป็นก่อนนะครับ ซึ่ง คลิปสอนผมจะมาอาทิตย์หน้านั่นเอง ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผมการแกะเนี่ยผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะเริ่มแกะ ชิ้นมุมออกมา ซึ่งมันแกะไม่ออก วิธีที่แกะแล้วออกนะครับก็คือชิ้นขอบครับ ชิ้นขอบตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่แกะเลยนะ เอาให้มันมาอยู่ระหว่างตรงนี้ครับ ชิ้นระหว่างตรงนี้
Wow!
แล้วก็แงะออกมา ออกแล้ว จากนั้นชิ้นอื่นก็แกะได้ตามสบายครับ อ่ะ แล้วก็ พอแกะชั้นนี้ได้แล้วก็ แกะต่อไปนะครับ แต่ผมชอบเล่นอันนี้นะ ถืออันนี้ไว้แล้วก็ โอ้โห สบาย โอเค มาแกะต่อนะครับ ก็ การแกะเนี่ย มันจะง่ายนะ ถ้าเกิดคุณเล่น Megaminx เป็น ไม่ใช่การแกะการประกอบนะครับ เพราะว่ามันประกอบเนี่ย มันจะประกอบเหมือนกันกับ Megaminx เลย แบบประกอบเหมือนกับตอนเล่นนะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นไม่เป็นแล้วก็แบบเล่นมั่วๆใช่ไหมครับ แล้วก็มาประกอบอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบประมาณว่าเล่นมั่วๆแล้วก็เล่นไม่ได้ก็เลยแกะแล้วประกอบเลยนะครับ แต่ว่า โอ้โห การประกอบเนี่ยก็เหมือนกับการ reverse การแกะนะครับ คลิปนี้น่าเบื่อหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้จะมาดูการสอนจริงๆก็ ออกคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากดูก็ ก็ดูไปนะครับ ถ้าอยากรู้นะว่าแกะยังไง โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ คอแล้วก็ อุ้ย ตกแล้ว ชิ้นนี้นะครับ จะมีชิ้นอันนี้เป็นชิ้นขอบนะครับ กับ ชิ้นมุมนะครับ มันก็จะอยู่ติดกันแบบนี้ โอเค การประกอบนะครับ หาชิ้นขอบ หาชิ้นขอบที่ว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็สี หรือว่าใครจะทำสีอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นสีขาวดีกว่าเนาะ มันง่าย เพราะปกติเวลาเราเล่นเราก็ใช้สีขาวกัน โอเค ใส่เข้าไป นี่นะครับ แล้วก็อีก อีกขอบหนึ่ง ใส่ใส่ไปครับ แล้วก็ ทำทำไปนะครับ สีเหลือง จากนั้นก็ใส่ชิ้น โอ้โห โอ้โห ตกหมดเลย ต้องระวังจริงนะการประกอบ หายไปไหนอะเนี่ย โอเคครับ ผมก็หาชิ้น หานานมากแต่ละชิ้น โอเค ได้แล้วชิ้นนี้ ใส่ชิ้นนี้เข้าไป อ่ะ นี่ นะครับ โอเคนะ ต่อไปก็ เอ่อ นี่ครับ อันนี้ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่สีม่วง สีมันคล้ายๆกันจริงๆ เดี๋ยวผมต้องหานั้นก่อน เหลืองน้ำเงินนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ขี้เกียจแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราหาชิ้นอื่นก่อนก็ได้ อ่า เราได้ชิ้นนี้แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปเนาะ โอเค อุ้ย จากนั้นก็ เหลืองม่วง ขาวนะครับ อยู่นี่ อุ้ย นี่ไงผมก็เลยบอก โอ้ พังพัง เอาพังแล้วนะครับ เอื้อ อืม เอาเข้าไป โอเค เอา เอา โอเคนะครับ ใส่ได้แล้วมุมหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดไปตอน ผมทำ เอ่อ สีขาวเสร็จนะครับ เอ่อ ทำกันเอง เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลย เห็นไหม นี่นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วกับสีขาว แล้วก็ชั้นชิ้นตรงนี้ ต่อไปก็ทำตรงนี้นะครับ ทำ ก็ทำทำไปนะครับ ชั้นบริ เอ่อ ทำครึ่งแรกให้เสร็จนะครับ มันผมว่านะ การสอนเนี่ยสอนแค่ การแกะ เพราะว่ามันแกะไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมครับ แต่การประกอบเนี่ยเหมือนกับ คนอื่นหมดเลย ก็คือ ประกอบไป นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอประกอบตรงนี้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ไปกันเลย โอเค นะครับ โอ้
Wow!
ประมาณนี้นะครับ ผมก็อาจจะถ้าสอนเร็วไปหรือยังไงไม่เข้าใจก็ขอโทษนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ไม่เก่งสอนเท่าไหร่ ผมเก่งแบบบันเทิงนะครับ โอเค ต่อไปก็ทำชิ้นพวกนี้ ทำไปเลย อุ้ย หลุดอีกแล้ว ผมไม่รู้จะมองอะไรดีนะครับเวลาถ่ายเนี่ยจะมองกล้องให้ดูว่าเออผมถ่ายมันตรงกับในกล้องหรือเปล่า หรือว่าควรจะมองของจริงเพื่อ ผมจริง แต่พอมองของจริงแล้วมันจะหลุดเฟรมนะครับ นะ ก็ไม่รู้จะยังไงดี ก็มองสลับสลับกันไปก็น่าจะดีนะครับ โอ้ ขี้เกียจแล้ว โอเค เสร็จกับบริเวณนี้ ต่อไป สีสุดท้ายนะครับ ชิ้นบนสุด นั่นบนสุดเลย เพราะข้างล่างเราเต็มหมดแล้ว เห็นอย่างนี้ก็เหมือนเต็มนะครับ แต่ว่าตะดา โอ้โห ไม่เต็มเนี่ย เอียเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไงก็ได้พยายามให้ชิ้นสุดท้ายนะครับ มันเป็นชิ้นขอบ เพราะว่าชิ้นมุมมันใส่ไม่ได้ เนี่ยครับ มันใส่ไม่ได้เพราะว่าอะไร สีตรงนี้มันใหญ่ ใหญ่มาก นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี้เนี่ย ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เอานี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ใส่ชิ้นมุมเข้าไป ชิ้นขอบอันนี้มันใส่ไม่ลงนะครับ เอามา หันมาอยู่อย่างนี้เหมือนตอนเราประกอบ เหมือนตอนเราแกะนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป เรียบร้อยนะครับ เล่นได้ปกติเลย เย่โอเคนะครับ ก็เป็นส่วนคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือจะเป็นอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ อุ้ย พูดเร็วเกินไป ไป